ให้เห็นป้านะฮะนี่ฮะ นี่ฮะป้าอยู่นี่
ป้ากำลังแพ็ค
เออ
จ้ะ
ป้า
ผ้าห่มใส่
ป้ามี
เอาทั้งวัน
ถุงนะคะ
งานทั้งวันเลยนะเอฟ
ถุงละ
ซี ทุกคนขอบอก
ถุงละสิบผืนนะป้าแตน
อืม
ถุงละสิบผืนนะคะ โอ้ป้าแตนทำคล่องมากนะคะสิ พี่แอนก็โอ้โหสุดยอด
เหลือแค่นี้บอกป้าแตน
แปดจ้า
เออมาตอมจะทำช่วย
เอาไหนอีแม่กดตรงไหนไหนตัวเลขแม่
กดแล้วเรียบร้อย
ไหนไม่เห็นตัวเลข
แพ็คแล้วยังไม่ได้ออก
นี
ขึ้น
ไปนับเลย่
ลูก
โอ้
ตอนแรกนับต้องนับก่อน ตอนนี้เราหนูใส่กระดาษไว้
ก็กำลังขมักเขม้นนะคะกับการแพ็ค
จ้ะ เนาะ
ผ้าห่มใส่ถุงนะคะถุงละสิบผืนนะคะก็นำโดยป้าแตนนะคะแล้วก็พี่แอนแฟมิลี่แล้วก็แม่คำใสนะคะแม่คำใสนี่โกงโกงไม่ได้นะคะทำเหมือนป้าแตนท่านี้ไม่ได้นะ
เดี๋ยว ป้าแตนแข็งแรงนะคะ
เพราะว่าแม่คำใสปวดแข้งปวดขานะคะ
จ้า มาบริจาคแม่เขาเนี่ยก็ จะได้บุญหนุนนำเนาะสอง
ป้าทำไมของหนูมันใส่แล้วมันเต็ม
นะ ประมาณนั้นแหละ
อ๋อประมาณนี้ใช่ไหม
เอา
อ๋อใช้ใช้ปิดเอาเนาะ
ทำแบบไหนป้าแตน ฮะ
อืม
สิบสิบ
โอ๊ยทำไม่สวยดิทำแบบไหนดิ พี่แอน
จ้าแม่
ทำแบบไหน
เป็นคลิปที่กำลังทำงานขมักเขม้นนะคะใน ช่องพ่อมาต่อยนะคะช่องช่างพงไอเดียชาแนลขออนุญาตลงนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
มันพับไม่เป็นนะตอม แม่ตอม
มืดไปไหม
เอาเปิดไฟเร็ว
ไฟเปิดตรงไหน
เนี่ยตอนนั้นมาต่อยเปิดไฟหน่อย
เอฟเอ็นรู้สึกว่าจะร้อนแล้วฮะตอนนี้
อันนี้มันเหลว
ร้อนฮะเออนี่แหละ
เอาให้เปิดไฟแล้วปิดไฟเฉย
ช่วยค่ะนะ
คนมา คนมาคนมา
มันก็รู้หูถุงมีมันใส่มันก็หูถุงมีเอง
นี่นะแม่คำใสนะหนูตั้งให้แล้วนะคะ
จ้า
ท่านหนูคิดว่าถุงมันเหลืออยู่หนูมันใส่ไปถึงแล้ว
สี่ผืน
มันก็แล้วแล้วสิป้าแตน
นับถุงละสิบถ้วยค่ะไม่ได้พ่นมากเนาะ
พื้นพื้นค่ะ
ไหนถุงให้หนูทำหน่อยสักอัน
เออทำหน่อย
ของขวัญหนูก็ไม่ได้ห่อเลยหกอันพี่แอนเอาเพียบเพียบ
ไม่ได้ ทำถุงละเท่าไหร่ ถุงละสิบพอดี
ไม่คือกองกองหนูกองไว้แล้วเด้อ
ถุงละสิบผืนบอกป้าแตน
หนูกองไว้แล้วเด้อสิบสิบน่ะ จ้ะ
จ้ะ จ้ะ
จ้ะจ้ะนั่นแหละ
อันนี้ใช่ไหมของหนู
แมนแมนนั่นแหละกองนึงน่ะ
เออ
เต็มแล้วไม่เป็นไรเด้อเพราะว่า
จะได้ช่วยกันเนาะ
อืม
เล็บขีดเอาได้นะ
จะได้เสร็จป้าแตนทำทั้งวันเลย
แม่นแม่น
เรารักมีดเลยเขาก็ได้
ฮะ
ก็รักมีด
สวยเนาะ
บ่
สวยน่ะ
โอ้ถ้าทำเป็นเสื้อคลุมน่าจะสวย
หนึ่งสองสามเนาะ สวยอะ
ก็ป้าแตนก็ไม่เรียกเนาะเห็นมาถามตอนนั้นบอกว่ายังไม่มี ถ้าหนูรู้ว่าถุงมีหนูเสร็จตั้งนานแล้วเนี่ย รอพยพลมาปั๊บมาแต่ตัว
เอามาอีกสองผืนนี่ถุงนี้
มาแต่ตัวไม่ซื้อถุงมาเอาเรียบร้อยเลย สองสามสี่ห้าหก
นี่ค่ะ อีกสองผืนเอาไปเอา
ใจหมด เดี๋ยวเดี๋ยวป้าไปหาเอาทำนั้นอีก
เก้าสิบ อ่ะ โอ้
เดี๋ยวไว้ตรงนี้
หนึ่งสองสามสี่
อ่ะค่ะ
ห้าหกเจ็ดแปดอ๋อมันเหลือสองผืนใช่ไหม
ฮะ
อันนี้สิบพอดีเลยตัวนี้
อ้าวขาดบอก
นี่
ไม่ใช่ของค่อย
อ่ะ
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 นับถูกยังถูกไหม
ถูก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ค่อยนั่งเฝ้าอยู่เวลาจะไปเอาของค่อยทำไม
เจ็ดแปดเก้าโอเค อ่ะ
เอาคอยคิดว่าของเจ้าเหลือเนาะ
โบแล้วอ่ะ
เอาคอยย่านว่าเป็นว่ามันคือสวด มันคือสวด
นะ
ให้แอนให้แอน
เอาแม่แม่คำใส
เต็มอยู่บ่
แม่คำใสอย่าเอาไปใส่ป้นหนูนับกองสิบแล้ว
พอดีเลย
มีหน้ามาทำไมไอ้สองอัน
อ๋อ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไป
อ่ะ
ให้มันเซตเดียวกันก่อนที่เหลือค่อยว่ากัน
เอ็มติดเลยเด้อได้เรียบร้อยแล้ว
อันนี้น่ะได้
อ่ะ แม่ดา
ฮะ
อีกอีกถุงหนึ่งอยู่ตรงนี้อ่ะ
ได้หกตัวนี้น่ะป้าแตน
นี่ไงถุงหนึ่งไม่นานเลย
ได้เดี๋ยวไว้ก่อนเดี๋ยวไว้ก่อนน่าจะมีของป้าเดี๋ยวมาอยู่ข้าง
อันนี้อ่ะ อ่ะ
เหรอ
ๆเอาดูก่อน
เอามาอีกบอก
นี่ไม่มันล้นแล้วเหรอเนี่ยมัน
นั่นแหละ
สิบเอ็ดหรือเปล่า
ค่อยเรียกไม่เป็น
ไม่สิบเท่ากัน
ไม่ไม่สลับกันมันก็เลยไม่นี่มันฟู
เออ เอาพี่แอนเดี๋ยวไว้ก่อน
เออนั่นแหละ
มันฟูเฉย
อันนี้ไม่เอาใส่กล่องเนาะอันนี้เนาะ
ๆแล้วฉันร้อนหรือฉันหนาวเนี่ย
แย่ยังร้อนอยู่ เดี๋ยวแปะไว้แปะ
ไม่ใช่ค่ะ
ขึ้นไหม
หกอ่ะอันนี้อีกอัน
โอเค
อันนั้นสี่ผ้าอันนี้
นึงเด้อ นี่นี่
ที่หก
เดี๋ยวนี้ไว้ใช้เดี๋ยวหา
แกจะมาขึ้นของที่นี่หรือเปล่า
ไป
ก็เห็นลายผังทำไม
ทีวีอาร์บอก
ไม่น่าจะมาที่นี่นะก็ต้องอยู่ใกล้กว่ามันรอออกทางโน้นมันจะใกล้กว่าเดี๋ยวเอาเมจิกเขียนสิบเขียนสิบด้วย
ก็ เสร็จแล้วนะคะ
จ้ะ
กี่พื้นตัวนั้น
คุณพี่แอนไหนนี่เขียนเขียนไว้สิบอันนั้นก็สิบนั่นน่ะ
ฮะ
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวเราแพ็คอีกทีนึง
จ้ะ เอาให้ช่วยไหม
อ๋อได้ค่ะ
เออจะเปิดตีให้ <laughs> เอาเลี้ยง
ระวังกล้องคนตกนั่นแหละ
เออระวังกล้องตกเด้อ
ไม่ตก ของอันนั้นก็ยังตกเนาะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อืม ของย่าหนิง อุ้ยของค่อยยังหล่นยังแตกเลย
หนึ่งร้อย
แตกจนแตะแตะจนอัน
อ่ะยกได้เลยเสร็จแล้ว
อ่ายกได้เลยค่ะ
โทรศัพท์หล่นจนเขาปิดซองกันแล้วมันหล่นแล้วมันไป
แอดนาย
มันหล่นแล้วมันไปอันมันไปเบิ่งซองของตัวเองอะนะมันทำงาน
แอดนายยกของได้เลยจ้า
อืม
เองอะนะมันหล่นแตะนะ
เออแมน
ก็เลยค่อยก็เลยปิดซองนะ
เออแมนความ
เพราะว่ามันหลุดมือมันหลุดมือแล้วมันแตะแล้ว
อ๋อยังไม่มีรถ
มันเป็นไปดูจักอันแล้วป่ะนี่
แต่มันตกซื่อๆครบ
สิบบ่
อืม
อ้าว
เต็มแล้วเหรอ
หลุดมือแล้วมันแตะ
หารถมันมาอีกจะคันหนึ่งก่อน ยกไปกับกองอันเยาะอยู่นั่น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เออเออ
ป้าดสวยสวยอ่ะน้องแอนแพ็คติด ป้ารถน่ะเต็มหมดรถตู้น่ะ
ไม่มีจ้าค่ะเดี๋ยวรถพี่รถพ่อเบนซ์ก็มีนะเขาเขารถพี่พ่อหวัง
รถจิมมี่ก็เต็มบ่
จิมมี่ลุงก็ขายมันรถรถ ใช่ไหมลุงจิมไปขายรถแล้วใช่ไหมที่ซื้อกับย่าเชีย
ถ่ายแล้วค่ะ ถ่ายแล้ว
เออ
ไม่ซื้อทำไมซื้อแล้วขายซื้อแล้วขายหรือว่าเป็นขาย หรือว่าเป็น
เขาค้า
ซื้อขายซื้อคารถ
อืม
โอเคก็ทำ สิบเอ็ด ตัวนี้เดี๋ยวค่อยนั่นแพ็คอีกทีนึง
จ้ะ
ห้าหกเจ็ดแปด
เผื่อมันมา
ก็อันนี้
เก้าสิบสิบเอ็ดร้อยสิบ
เผื่อเผื่อว่าป้าหวังมีมาอีกไง
ร้อยสิบ
ตัวนี้ผ้าโตโต้ที่สามสิบใช่ไหมสามสิบ โอ้ อุ้ยอุ้ยตัวใหญ่มาก ยุงตัวใหญ่
ก็ได้หกนาทีก็เอานะ
ได้แล้ว
โอ้แม่ขยะได้นี่
อ่ะได้เข็นไปข้างนอกเลยแหละ
อันนี้ถุงเนอะ
อุ้ยอันนี้ก็กล่องสวยเถอะนะ
ตัวนี้เหลือเหลือนิดนึงเหลือนึงใช่ไหมแต่ยังไม่ได้ห่อเนาะเดี๋ยวค่อยไป
ไปเสร็จแล้วค่ะ
ไปคนออกบ่
จ้ะเดี๋ยวรออยู่ข้างนอกเดี๋ยวรอส่งของ
เขาบอกว่าไม่ให้ขนไม่มีรถโกขนไปก็กองเอาเนาะ
เออยังยังรอรถอยู่
ไปข้างนอกก่อนค่ะ
จ้ะจ้ะ
มันจะได้ไม่ต้องมียุงอะไรเข้ามาเปิดที
อืม
เนาะไป
เดียวเลย เดี๋ยวก็มีรถเข้ามา
ยังยังของ
แค่ข้างนอกเลย
จ้ะ
ตัวต่อเขาเนี่ย
อ๋อเอามาไว้ข้างนอกก่อนเนาะ
จะได้ปิดประตูว่ายุงมันเข้าตอนหัวค่ำอ่ะตัวใหญ่ๆยุงใหญ่มันหลาย อ่ะรักนอก
อ่ะวีออสมา
โอ้ยขากล้องกล้อง
อ๋อไม่เป็นไร
นะเอ็น
ต่อต่อกันไป
เอ็น
มันได้ไม่หนัก
เดี๋ยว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 โดนผักโดน โดนผัก
ทำงานทั้งวันแข็งแรงจังเลย
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งใส่ให้มันนี่ได้ อืม
ผมไม่ผม
หมดแล้วเนาะ
อืมสวยนะ
สวย
หมดแล้วเนาะ หมดแล้วก็จะได้ปิด
เนี่ยเสื้อผ้าตัวนี้เรา
อืม
อ่ะมา
เรียบร้อย
อันนี้มองให้พ่อผู้ใหญ่เขานั่นเลยใส่ถุงดีกว่ามันจะได้ไม่มันเป็นเหลี่ยมนี้มันใส่ยากถ้าใส่ถุงมันยัดง่าย
อะไร เสื้อผ้า
เสื้อที่เขา
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งก็ได้
เอามาร่วม
ค่ะ
มีอะไรขนไหมป่ะ
นี่แหละเอา
มา
หมดเลยเนาะ